มาทำหมกหม้อปลากันจ้า มาเก็บตะไคร้ก่อนเลยค่ะ นี่เจ้าแสบก็เดินตามไม่ห่างเลย มาค่ะ พอเก็บตะไคร้เสร็จมาล้างปลาล้างตะไคร้พวกพริกใบมะกรูดของเราให้เรียบร้อยนะคะ มาจ้า พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเตรียมซอยซอยซอย แล้วก็หยุมใส่ครกพร้อมกับตำให้ละเอียดเลยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาล้างต้นหอมผักชีเตรียมกระทะ หลังเตรียมกระทะเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องมาปรุงค่ะ เครื่องที่เราตำไว้ใส่พวกรสดีชูรสน้ำปลาร้าปรุง แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันค่ะ และน้ำล้างครกที่ขาดไม่ได้เลย แล้วเทใส่หม้อ ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อย กระเทียมนิดหน่อย พริกลูกโดดนิดหน่อย ระหว่างรอก็มาเก็บใบอีตู่กินลมชมวิวรอค่ะ อ่า ดูซิเริ่มสุกหรือยัง แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันสักหน่อยปิดไว้สักพัก ทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วก็กลับมาดูค่ะ อ่า เสร็จแล้วข้าวเหนียวตุ้ยเลยจ้า แซ่บๆ เมนูนี้บอกเลยข้าวหมดติ๊บเลยจ้า